เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle อีกเช่นเคยอีกแล้วนะ ก็จริงๆอะตอนแรกมันจะไม่ คือตอนแรกผมตั้งใจทำคลิปนี้แหละ แต่ว่ามันผ่าน คือตอนแรกว่าจะทำแต่ก็มีความคิดว่าจะไม่ทำเหมือนกัน เออ อย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีความคิดว่าจะทำอีกแล้วนั่นก็คือการแก้แค้นเจ้าด่านเชี่ยนี่ ก็คือด่าน Infinite Dragon Ball History ด่านจักรวาลที่เจ็ดนะครับผม ก็คราวนี้มาแบบจัดเต็มเลยนะ <laughs> คราวนี้มาแบบจัดเต็มนะ ก็คือเอาเหล่าตัวละครเป็นทีมเอ่อ Final Trump Card ก็คือไพ่ตายสุดท้ายนะฮะ ก็เอาไปว่าลุยกันเลยนะ จะไม่มีการพูดมากนะฮะ เราจะมาเริ่มแบบ แบบแบบแก้แค้นเลยนะ เออ รอบนี้เรามาแบบแก้แค้นนะทำไมมันไม่ลิงก์กับใครเลย <laughs> ฮัลโหลทำไมแกไม่ลิงก์กับใครเลยเนี่ย โอเค ห้า turn ฮะ เราจะนับ อยู่ในตำแหน่งแรกเราจะหลบได้นะ แต่ว่าไม่หลบ อืม ตันด้วยไอ้ ไอ้ โอ้โหทำไมกูโดนตันง่ายจังวะ อืม โอเค ไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลไม่ตายนะฮะ มันรู้สึกเหมือนจะเห็นลางลางซวยนะนะ ว่ามันจะไม่จบ คือไอการจะเล่นแบบเนี้ยแม่งต้องดวงดีระดับหนึ่งด้วยนะ แล้วดูดิ โอเค โอเค ได้อยู่ เกือบบ่นละ เกือบบ่นละ นี่ โอเค อืม ปาระเบิดไปติดครีด้วย ตายไหม โอเค ตายอยู่ เทิร์นที่สาม ยังไม่แปลงร่างนะฮะ อย่างน้อยก็ยังพอได้ stack อยู่ กดไป อือเอากดผิดอัน <laughs> มา สามล้านแปดนะฮะ ลิงสิบอ่า ลิงสิบเอ้า จริงๆมันต้องกด item มาด้วยว่ะ ช่างแม่ง จริงๆมันต้องกด item โอ้โหสี่ล้านสามเลยเออ ติดครีไหม ตัวเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ติด ผมว่าการกด item ผมแม่งลวนแล้วป่ะเชือบเชือบเชือบสามล้านห้าอืมอืม <laughs> แรงมาก โอเคตายไป คราวนี้เราต้องนับเป็นถึง turn ที่หกเลยนะโอเคแปลงร่างนะฮะเสียเวลาตรงนี้แหละอยากจะทำ speedrun ก็ไม่ได้มันแปลงร่างสองตัวเลย แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดดวงดีๆหน่อย ติดขี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มา มาดูพลังของ เรา ห้าปีนะฮะ คูลเลอร์ยังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> เอาไว้ช่างมันก่อนแล้วกันนะ เราสนใจกับปัจจุบันห้าล้านหกอืมอืม อืม โอ้ โอ้โห เก็บหมดเลยเหรอ คนเดียวเก็บเลยอืม นี่ โดนไม่ตายขอแรงๆอู้ไม่เจ็บเลย โยนระเบิดไปอืม ติดคริ ขอโดนไม่ตายหนักๆได้ไหม ขว้างไว้ติดคริโอ้โห ไม่ไม่เบิ้ลเลยอะ ดวงซวยปะเนี่ย ขอตีแรงๆได้ไหมตีกูแรงๆทีโอ้โหแรงแค่นี้เหรอ อืม โดนไม่ตายเออ จะได้แปลงร่างนะ เอาลืมกด item ช่างมัน ไม่กด item ก็สี่ล้านเจ็ดแล้วอืม เอาไปกิน ตูมเกือบตายตีปกติอีกหนึ่งทีติดครีด้วยตายไปเอายังอีกเหรอ โอเค อีโต้ตี อืม โอเคแปลงร่างนะ ไม่ใช่แปลงร่างฟิวชั่น มาตัวแรกมาแล้ว แล้วก็กดอันนี้หนึ่ง แล้วกดลูกแก้วไปอืม อืม อืม โตไป ติดคริโตทีละล้านหก อีก อืมเข้าทีละล้าน อีกทีนึง ติดคริโอ้โหสี่หลอด ยิงไป ติดคริ เบิ้ลอีกทีนึง ตัวนี้ อืมเข่าเตะต่อย <laughs> โดนระเบิดอืม ติดคริอีกโอ้โห <laughs> ทีมนี้เหมือนมาเล่นเอาสะใจไงไม่รู้ มา มา เล่นเอาสะใจล้วนๆ อันนี้ turn ที่สองนะนับด้วย <laughs> ต้องนับโอเคไม้ตายมา ต่อไปเราจะได้แปลงร่าง เราจะได้ฟิวชั่นนะฮะ หกล้านหก อืมอืม อืม ตูมโอ้โหตีปกติอีกทีนึงอืม โอ้โหปกติอีกทีนึงอืม หกล้าน อันนี้ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคริอ้าวไม่คริแต่ได้มีอีกทีนึงอืม โอ้โหโอ้โห one turn kill วะเนี่ย one turn kill ว่ะ <laughs> มาได้เวลาเป็นสายตอบโต้เลยฮะ มา แต่มันดันเป็นสีแดงอะดิ เรายิ่งแพ้ทางอยู่ด้วยนะ แต่ทีมนี้สีแดงเยอะมากเลย ไอทีม Final Trump Card เนี่ยสีแดงตัวเก่งเยอะมาก เวลาไปเจอสีฟ้านี่แม่งไม่ลำบากเขาปะ โอเค เห็นไม้ตายแล้วด้วย กด item ไป กูจะตายไปเนี่ย โอเคโดนห้าพันเอ้ยเบาอยู่ติดคริอีกอือหือ โอ้โห หกล้านเก้า แบบลิงก์ไม่เต็มอืม มาเหลืออีกสาม turn ต้องจบให้ได้แล้ว หมายถึง buff item นะเหลืออีกสาม turn นับอันนี้ก็ก็เป็นสามมาแล้ว นับ turn นี้ด้วยเลยอุ้ย อุ้ยเอ้าหลบเหรอเอาหลบกูก็โตดิ เอาหลบอีกเฮ้ยเดี๋ยว คือ แม่งจงใจจะให้โดนไม่ตายก่อนเว้ยมันเดี๋ยวมันค่อยหลบไม่ได้เดี๋ยวมึงดูนะ เนี่ย เห็นไหมมันจงใจ ไม่ตายก่อนเชี่ยนี่ รอบนี้ได้ดอกคัง ดอกคังหมด ก็อย่างน้อยก็ได้ฮิวก่อนนะ
本気を見せてやる。
น่าจะทีเดียวจอด เราเหลืออันนี้ turn ที่สอง โอเค ตายไปเลยตายไปเลยปะล่ะ แปดล้านสี่โอ้โห ไม่ไม่ตายให้มันรู้ไป เออ เออเออ อืม ระเบิด ตู <laughs> มาเลือดเต็ม เอา อย่างนี้ก็ได้วะ เชี่ย แพ้แน่เลยวะ คือมันจะแพ้เพราะไอ้ด้านหลังแม่งเยอะนี่แหละ โอ้ยไม่เบิ้ลอีกเหรอ ขอคลีก็ได้เออ อืมสองโอ้โห แม่งตอบโต้ดีละสองล้าน อุ้ย แต่คลีโอ้ ห้าล้านแปด ยิงไป ยิงไป อือหือเอาโดนไม่ตายไม่ตายหรอก เนี่ย คือเวลาก่อนตายมันจะต้องนี่แหละประมาณนี้แหละ เหมือนเกมมันคำนวณไปแล้วอะ แปดหมื่น <laughs> ชิวๆแน่เออ จบ จบ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ผ่านแบบอ่ายี่สิบสี่ turn นะฮะ <laughs> ความสะใจล้วนๆนี่เกิดช่วงแรกนี่ไม่รวนนะแบบ item ไม่รวนนะ ผมว่าน่าจะ <laughs> โอ้เร็วกว่าเร็วกว่าเดิมอีกอะ เร็วกว่าเดิมสามนาทีเลยนะ โอเคก็คลิปนี้ก็ก็ก็ไม่มีอะไรความสะใจล้วนๆนะคลิปนี้ก็ไม่มีคลิปจะลงด้วยเออ ก็ นะ เดี๋ยว หาหาคลิปอะไรลงต่อดีป่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับบายละจ้า